สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA นะคะสำหรับพี่ดอน Impossible วันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ เพิ่งจะได้รับข่าว และคลิปนี้จะมาอัปเดตสุดๆจากคำพูดของลุงพลนะคะ เกี่ยวกับการจัดงานแฟชั่นโชว์ที่กกอก เกี่ยวกับงานของคุณจินตรา รวมทั้งงานของลุงพลด้วย มาฟังกันค่ะว่า ลุงพลว่ายังไงบ้างนะคะ ลุงพลเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้นะคะ ลุงพลบอกว่าวันที่ 12 ลุงพลกับป้าแตนมีงานนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณอุ๊บต้องการที่จะจัดงานเดินแบบจัดงานแฟชั่นโชว์ที่กกอกก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าลุงพลไม่อยู่นะคะ ลุงพลติดงาน และส่วนวันที่ 7 ที่จะมีงานของคุณจินตรา อันนี้ลุงพลก็ไม่แน่ใจว่าจะมีไหม เพราะว่าเจ้าภาพนะคะ เห็นบอกว่าญาติของเจ้าภาพที่จะจัดงานวงดนตรีคุณจินตรา ญาติป่วยนะคะ และลุงพลก็ย้ำว่าไม่ใช่หมอนัทนะคะ แต่มีเจ้าภาพอีกคนอื่นนะคะ โปรดเข้าใจนะคะว่าไม่ใช่หมอนัท และลุงพลยังได้พูดเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะคะว่าต่อไปนี้ถ้าเป็นงานที่คุณอุ๊บวิริยะหามาให้ลุงพลไม่ขอรับนะคะ จะไม่รับงานจากคุณอุ๊บต่อไปนะคะส่วนงานของลุงพล ลุงพลบอกว่ามีคนติดต่อมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นลุงพลกับป้าแตนจะรับงานเองนะคะ โดยไม่ผ่านคุณอุ๊บนะคะ ก็คือคุณอุ๊บกับลุงพลไม่แน่ใจว่าจะปรองดองกันได้หรือเปล่านะคะ อีกทั้งลุงพลยังบอกอีกว่าน้องไอซ์คุณอุ๊บแม้กระทั่งหมอปลาคุณน้ำฟ้า ก็เป็นเพียงที่ปรึกษาของลุงพลป้าแตนเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครเป็นผู้จัดการลุงพลป้าแตนนะคะ อันนี้คือจากปากลุงพลเองนะคะ และยังบอกอีกว่าผู้จัดการของลุงพลก็คือป้าแตนนะคะ ถ้าย้อนกลับไปดูที่ผ่านมา ลุงพลป้าแตนก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละ ไม่ได้เป็นดาราอะไร และก็ไม่กล้าที่จะเทียบดาราใหญ่ๆ ระดับซูเปอร์สตาร์เขานะคะ ถ้าหากว่าแฟนคลับ คนที่ชื่นชอบลุงพล ถ้าอยากจะเจอลุงพลก็ไปเจอลุงพลที่บ้านได้นะคะ อันนี้คืออัปเดตพี่ Impossible ออกจากโรงพยาบาลวันนี้ และอัปเดตข่าวล่าจากลุงพลนะคะ ส่วนอื่นๆ คอยติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ